สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 คือเก่านะคะ คลิปนี้แม่เพนจะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเป็นคลิปสุดท้ายของมื้อนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ลงไปหลายคลิปแล้วเนาะ ห้าคลิปแล้ว หกคลิปนี้นะคะ FC ผู้ใดติดตามของอาจารย์ใดเซียนใดก็ต้องเลื่อนเบิงแต่ละคลิปแล้วก็เบิงให้จบพร้อมเด้อนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มีสองแนวทางนะคะ มีทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะ ส่วนคลิปนี้แม่เพนจะมาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาของสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้ จะอยู่ในคลิปนี้หมดทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อค่ะเนาะ ต้องเบิ่งคลิปให้จบนะคะ ถึงจะได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์นะคะ แม่เพนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่แม่เพนลงแนวทางไปให้นะคะ เนาะ สำหรับคลิปนี้แล้วทั้งหมดก็จะมีประมาณหกเจ็ดสำนักด้วยกันนะคะ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวจริงนำกันดีกว่าเนาะว่ามีสำนักใดแน่อาจารย์ใดแน่นะคะ ต้องเบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 9 ที่ผ่านมา เอาเลขสามตัวบนไปเลยเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขสามตัวบนออก 518 สองตัวบน 18 ส่วนสองตัวล่างก็คือ 85 นะคะ 85 แม่เพนได้จากฮานอยเนาะค่ะ ได้ทุนคืนเนาะ ที่แรกเสียนะคะ FC เนาะ ก็ว่าจะบ่เอาแล้วเด้ มาเอาฮานอยกันไว้ก็ได้อยู่เนาะ สุดใจพารวยงวดที่แล้วแม่เพนลงคลิปผิดนะคะ บ่ถูกเนาะ เอาฮานอยมาลงลาวนะคะ ก็เลยบ่ถูกนะคะ FC แม่เพนขอโทษ FC ทั้งช่องหลายๆนะคะ หลุด แต่ว่าชุดเต็มลาวพัฒนาก็หลุดเหมือนกันนะคะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูดบนล่างให้มางวดที่แล้วบ่เข้านะคะ มาแค่เลขติดเลขวินเนาะ บ่มีหนึ่ง ถ้ามีหนึ่งก็จะเข้าบน บนล่างมีหนึ่งกับห้าเข้าบนล่างได้นี่เนาะ แต่ว่าบ่มีหนึ่งกับห้าค่ะ ของลุงโชคดีก็หลุดนะคะ หลักร้อยมาเนาะ หลักร้อยมาที่ 5 แต่ว่าเลขชุดบ่เข้านะคะ เลขในตารางก็บ่มี 8 เนาะ บ่มี 8 คันมี 8 ได้บนล่างได้นี่เนาะค่ะ FC มา 1 กับ 5 อยู่ในตารางเนาะ เสียดาย ส่วนของอาจารย์ไสว เด่นมา 319 ก็มาที่ 1 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ พ่อเกรียง 678 มาที่ 8 จับคู่บ่เข้านะคะ 8 มาบนมาล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ อ่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันเลยนะคะ งวดที่แล้วบ่ได้ลงหลายอาจารย์อยู่เนาะ ก็คือของตาปากน้ำโพ เขาฝากมาและหลวงตาเนาะ แม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้นะคะ งวดที่แล้วเนาะ เพราะว่าตาเพิ่นบ่สบายนะคะ งวดที่แล้วตาเพิ่นไปหาหมอ งวดนี้ตาส่งมาให้แล้วเนาะค่ะ ได้ครบทุกสำนักเลยค่ะ งวดนี้เนาะ อ่ะ เฮามาเอาของลุงโชคดีกันดีกว่านะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของลุงโชคดีวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 วันนี้ เลขในตารางเนาะ ลุงให้มามี 7 8 9 1 4 5 0 วิ่งรูดให้มา 4 กับ 5 จับคู่มี 87 84 74 81 71 77 51 และ 41 นะคะ งวดนี้บ่มีชุดกันนะคะ FC เนาะ จับคู่ให้มา 8 คู่เนาะ เน้นวงกลมที่ 4 คู่ก็คือ 87 84 81 41 ส่วนหลักร้อยมี 3 ตัวนะคะ มี 1 4 7 เน้นที่ 1 เนาะ ชุด 3 ตัวบนให้ 478 174 178 แล้วก็ 184 ส่วนชุด 4 ตัวมี 8741 นั่นเองค่ะ งวดที่แล้วของลุงหลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ งวดนี้เลขในตารางลุงให้มามี 7 8 9 1 4 5 0 วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 จับคู่ให้มี 87 84 74 81 71 77 51 41 เน้น 4 คู่ วงกลม 4 คู่ 87 84 81 กับ 41 ส่วนหลักร้อยมี 1 4 7 เน้นที่ 1 เนาะ งวดที่แล้วของลุงหลักร้อยมาที่ 5 ตัวรองนะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 478 174 178 184 แล้วก็ชุด 4 ตัวมี 8741 นั่นเองนะคะ ส่วนลาววันนี้ของตาปากน้ำโพนะคะ มาเอาลาวของตาปากน้ำโพกันดีกว่า สำหรับของตาปากน้ำโพวิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 ชุด 3 ตัวบนมี 042 เนาะ ชุด 2 ตัวมี 04 42 02 54 84 57 และ 87 นะคะ ฮานอยรวมตาปาก ฮานอยรวมมาสั่น ลาวพัฒนาเนาะ ตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 ชุด 3 ตัวบนให้มา 042 ชุด 2 ตัวมี 04 42 02 54 84 57 และ 87 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ลาวของลุงโชคดีและตาปากน้ำโพวันนี้นะคะ แคปหน้าจอตรงกันที่ 84 นะคะ FC เนาะ ไอ้พัด ไปปิดรถแน่ลูก เปิดรถไว้นะ เดี๋ยวแบตสิเบิด
เปิดไว้ทำไมล่ะรถเนี่ย ตรงนี้น่ะ มันก็แบตหมด มันไปไหนไม่ได้
แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อนะคะ ของเขาฝากมา ลาววันนี้วิ่งรูดบนล่างให้ 9 กับ 0 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 2 คู่ 090 901 ชุด 2 ตัวมี 90 00 91 01 นะคะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ลงให้นะคะ ลงคลิปให้นะคะ ของเขาฝากมา ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 ชุด 3 ตัวบน
ไปเลยปะ
ชุด 3 ตัวบนให้ 090 901 ชุด 2 ตัวมี 90 00 91 01 นะคะ มาต่อของหลวงตานะคะ สำหรับลาววันนี้หลวงตาให้มาฟัน 8 เม็ดเดียวเนาะ ให้มา 87 กับ 88 นะคะ สองคู่ค่ะ หลวงตาให้มาลาววันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 8 เม็ดเดียว จับคู่ 87 88 นะคะ
ไปเลย
ชุดเน้นสองของหลวงตาก็จะมีสองคู่นะคะ
ไปเลย บ๊ายบาย ไปเลย
นะคะ
มา
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ไปเลย มา มาแพงหาพ่อ แพงหาพ่อมา
แคปหน้าจอเอาของเขาฝากมากับหลวงตาเนาะ ได้ไปอีกสองสำนักนะคะ วันนี้ คลิปนี้นะคะ ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของพ่อเกลียง สำหรับของพ่อเกลียงลาววันนี้เด่น 4 5 8 เนาะ ชุดเน้นสองตัวมี 47 48 57 59 87 71 ชุดรอง 72 82 และ 62 นะคะ นี่ค่ะ
เนี่ยทำงานอยู่
ของพ่อเกลียง ส่วนงวดที่แล้ว พ่อให้วิ่งรูดเด่นมา 6 7 8 มาที่ 8 เนาะค่ะ 8 มาบนมาล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนงวดนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 5 กับ 8 นะคะ มี 4 5 8 ชุดเน้นสองตัว 47 48 57 59 87 71 ชุดรอง 72 82 และ 62 นะคะ มาเอาของอาจารย์ไสวกันต่อเนาะ วันนี้อาจารย์ไสวให้มาเป็นชุดวินนะคะ FC เนาะ เลขชุดวินทั้งหมดมี 5 ตัวก็คือ 3 4 5 7 8 นะคะ จับคู่ชุด มี 34 35 37 38 แล้วก็ 45 47 48 57 58 78 เลขชอบส่วนตัวก็คือ 81 กับ 58 นะคะ เนาะ เลขชอบส่วนตัวก็คือ 81 กับ 58 นะคะ ของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ วันนี้ให้มาเป็นชุดวินนะคะ อ่ะ ส่วนงวดที่แล้วมาแค่ตัววิ่งตัวรูดเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวก็คือมาหนึ่งบนเนาะ จับคู่บ่เข้า วันนี้วิ่งรูดให้มา 3 4 5 7 8 นะคะ วินเป็นชุดวินเนาะ จับคู่ 34 35 37 38 45 47 48 57 58 78 เนาะค่ะ เลขชอบส่วนตัวมี โทษที เอาไปอยู่ไปไว้ข้างๆ โพด เลขชอบส่วนตัวมี 81 กับ 58 นะคะ เลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ไสวเนาะ ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ทุกๆ อย่างก็เป็นแค่แนวทางนะคะ FC ค่ะ โอเคหรือยังคะ FC ไปต่อนะคะ แม่ลิ้วพารวย สำหรับแนวทางลาวของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างมา 3 กับ 5 ชุดวินมี 0 1 3 5 7 9 จับคู่ 01 17 35 07 91 59 51 57 37 กับ 77 ข้างบนเป็นชุดเน้นนะคะ FC แม่เพ็ญก็บ่ได้วงกลมให้เลยเนาะ ลืม มีแต่ลืม เฮ็ดหยังก็มีแต่ลืม ลืม ลืม ความจำสั้น ความจำน้อยแล้ว เฒ่าแก่แล้ว อายุหลายแล้ว <laughs> เฮ็ดหยังก็มีแต่ลืมกับลืมเนาะ อันที่ว่าคลิปแรกนะคะ แม่เพ็ญเขียนวันที่ผิดทั้งสามสำนักเลยเด้อค่ะ เป็นของวันที่ 12 ทั้งหมดเลยนะคะ FC เนาะ แม่เพ็ญขอโทษขออภัยหลายๆ คลิปแรกนะคะ เป็นของคนพารวย อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แอดมารวยนะคะ คลิปแรกที่แม่เพ็ญลงคลิปให้ เป็นแนวทางของวันที่ 12 วันนี้นะคะ ลาวพัฒนาเด้อ จะแจ้งให้ทราบ แจ้งให้ทั่วให้ถึงให้กันแน่นะคะ งวดที่แล้วแม่ลิ้วก็หลุดเหมือนกันนะคะ จับคู่บ่เข้า งวดนี้เนาะ แม่ให้วิ่งรูด 3 กับ 5 บนล่าง เลขชุดวินมี 0 1 3 5 7 9 จับคู่ชุดเน้นมี 01 17 35 07 91 ชุดรองมี 59 51 57 37 กับ 77 นะคะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของสุดใจพารวย สำหรับของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 8 รอง 1 นะคะ จับคู่ชุดวินมี 4 8 2 9 1 6 นะคะ เลขในชุดวินเนาะมี 4 8 2 9 1 6 จับคู่มี 49 41 46 89 81 86 29 21 26 เน้นที่ 89 กับ 86 นะคะ สุดใจพารวยเพิ่นขีดออกเนาะ เพิ่นว่าตัดออกว่าซั่น แม่เพ็ญว่าบ่ตัดดีกว่าเนาะ เพิ่นว่าตัดออกซะ 81 เพราะว่ามันออกแล้วว่าซั่น แต่ว่าแม่เพ็ญเอาไว้นี่แหละเนาะ บ่ตัดออกดอกนะคะ FC เพราะว่าเลขมันสามารถออกซ้ำกันเก่าตัวเก่าได้นะคะ บ่ตัดออกดอกเนาะ ตัดออกเดี๋ยวมันออกมาจะเสียใจเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเอาก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นเลขตัวเก่าเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 289 แล้วก็ 841 นะคะ งวดที่แล้วแม่เพ็ญลงแนวทางผิดให้นะคะ FC แต่ว่างวดที่แล้วของสุดใจพารวยก็หลุดเหมือนกันนะคะ บ่เข้าเนาะ อ่ะ งวดนี้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 1 เลขวินมี 4 8 2 9 1 6 จับคู่ 49 41 46 89 81 86 ก็ 29 21 26 เน้นวงกลมที่ 89 แล้วก็ 86 นะคะ เนาะ ชุด 3 ตัวบนก็คือ 289 กับ 841 เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ มื้อนี้กะเติบหนึ่งนะคะแม่เพ็ญเนาะ ทั้งลาวทั้งฮานอยทั้งหมด 6 คลิปด้วยกันนะคะ วันนี้ดูให้จบทุกคลิปด้วยนะคะ จะได้ครบทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆด้วยนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์วันนี้คลิปนี้ทุกๆคลิปขอให้แตก 3 ตัวตรงๆจ้าเนาะ ขอให้โชคดีทั้งผู้ให้และผู้รับ วันนี้ปังๆกันยกช่องค่ะ สวัสดีค่ะ